ไก่แสนรู้จ้ะมาเบิ่งไก่แสนรู้
เห็นบ่
ไก่พญามารแท้
เห็นว่าตั้งแต่เขายังลงเฟซเนาะว่าจะเจ็ดเก้าเนาะ นกเอี้ยง บินไปก็บินกลับมาบินไปมามันนี่แต่เขาตำรวจ
ไก่แสนรู้หรือไก่แสนดื้อ
แสนดู
ไปไปไปขึ้นมาเอา ไก่แสนดื้อ
แสนดู
ขึ้นมายัง
อ๋อ นี่ เห็นบ่
ขึ้นมายัง
อ่าที่เราเลย
ขึ้นมานอนติ ติ
เดี๋ยวเมียมากนอนหลับน้ำห้อง
ว่า ว่า
นี่เนาะ
หาหม้องนอนติบัดนี้
นอน บ่ธรรมดาเลย่
นี
นี่มากที่เป็นแนวนี้
หาหม้องนอนเลย จะขี่ได้เด้อ มันสิว่าจั่งใดล่ะนี่ เจ้าแสนรู้
แสนลูก
อืม
แสนลูก
เอาเจ้าแสนรู้เด้อ
เวลานอนก็นอนนำ เอาเมียกินเต็มแล้วก็ไล่ไปก็ ตัวนี้ไปไกลๆก็แล่นขึ้นมาหาเขาก็ ตัวตัวนี้ตอดมันไม่มอนตัวนี้
เออ
มัน
แล่นกับขึ้นมาหาเขานอนนี่ล่ะ
มีตัวเดียวดิ
นี่พี่
มีตัวเดียวนี่สิแสนหัวติ
บ่มันมันมีตัวเดียวแม่หมู่มันไปไสนี่
หมูก็อยู่หัวน้ำกันนะหมูมันมันไปน้ำหมู
เออ
อยู่แต่มัน ไปหาหมูตัวเองเขาตอดเรียนขึ้นมา
เอา
เขาคึกนี้
พอลงเลย
ไปไกลก็ขึ้นมาก็
พอลงเลย เอาลงเลย
มันคือเสียงเขาลง
โอ้น่ะ
ที่ที่ท่านนกอย่าง
คือหูคือหูอยากความแถวบ้านนี่คือหูอยากความแถวบ้านนี่แหมโอ้น่ะ โอ้
ตั้ง
ถ่ายรูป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 โอ้น่ะ
ตั้งกล้อง ใส่กล้องเสียงอย่างดี
เออเข้ากล้องโอ้ยเบิ่งเอาไว้ท่าใดก็อยู่ท่านั้นติ เอา เอาพลิกซ้ายเบิ่งพลิกซ้ายเออเบิ่งซ้ายก่อนความรอความงามเบิ่ง โอ้
เออ
เอาขวาเอาขวาเอาขวาซ้ายขวา เอามาทางนี้เบิ่งโชว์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 ความรอ พูน พูนน่ะ
ตรงๆว่ะนี่
เออเอาตรงตรงบ้างอะเนี่ยเอาหน้าตรงเอาหน้าตรง เอาหน้าตรงเอาหน้าตรงเอาหน้าตรง
แต่ถ้าเขาเขียวหน่อยมันมันเที่ยงเลยมันเขียวหน่อย
พูนน่ะ
มันจะตั้งใหม่เลยเนาะ เอาเขียวนี้มันสิ ไปตั้งมันมันบ่ได้ลงตามที่มัน
พูนน่ะเออมันจะคว่ำเถอะวะ
เจ้าเดียว ถ้าเขียวนี้มันได้ได้น้ำเร็วเลย
อืม
เขียวน้ำมันมัน ไปอยู่ต้องมันซ่า
ฮะคือมันจะคว่ำเถอะ นอนซ้ำ
มันจะไปเตรียมทอบุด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 
โอ้เบิ่งไก่แสนรู้นำกันเด้อจ้า
บุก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 
เบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นำเด้อจ้า มันไก่น้อยน่ารักนำกันพู้นน่ะหาหม้องนอนแล้วพู้นน่ะอืม
ว่าเดี๋ยว ถ้าคุณมาเดี๋ยวมันเก่งมาหากู
นั่นน่ะเออ
ลงไปแล่นไปก็ขึ้นมาก็
เจ้าแสนรู้
แต่คันนั้นนั่นรับเบิดรับน้ำห้อง
เจ้าแสนดื้อ เจ้าแสนดื้อ เอาลงไม้เบิงเอาลงไม้เบิงอีกรอบหนึ่ง
มันสิทันได้ใหญ่บ่
เอาลงอีกรอบหนึ่ง
ส่ำนี้ละ มันคันใหญ่กว่านี้คือว่ารอด คันบ่ใหญ่ก็คือว่า
พูนน่ะขึ้นมาอีกแล้ว
เรียบร้อย
เอ้า
แต่เก็บข้าวไว้นี่นก
คือหูจะคว่ำ
อืม
นกคือนกเอี้ยง
เถอะวะ เออน่ะ
คือคือเอาไทยอย่างนั้นสิเก็บข้าวตำรวจ
เจ้าแสนรู้
แต่มาใส่มันมาอยู่น้ำข้น
เจ้าแสนรู้
เขาบินมาจับบ้านอะไรก็จับโต๊ะจับ